chorus Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song. When you said you looked the mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look. Perfect tonight บรรทัดแรกนะคะ Baby am <I> แล้วก็หยุดนะคะ Baby am Dancing in the dark Dancing เหมือน Dancing นะคะเหลือเหลือแค่สิน้น Dancing in the dark With you between my arms มี s ด้วยนะคะ เบบี้ <Baby S 2> ก็คือที่รักฉันเนี่ยกำลัง dancing งเต้นํำนะคะ in the dark ใส่เสียงตัว k ด้วยนะคะเสียงไทย dark dark ที่รักฉันเนี่ยกำลังเต้นลำอยู่ท่ามกลางความมืด with you between my arms พร้อมกับคุณที่อยู่ between นะคะในอ้อมกอดหรือระหว่าง arms แขนของฉันนะคะที่รักฉันกำลังเต้นลำอยู่ในความมืดกับคุณที่อยู่ในอ้อมกอดของฉัน อีกครั้งค่ะ baby I'm dancing in the dark with you between my arms barefoot on the grass while listening to our favorite song barefoot ค่ะ barefoot เสียงสูงน่ะ barefoot นี่ค่ะ barefoot on the grass barefoot ก็คือเท้าเปล่าค่ะ on the grass grass แปลว่าอะหญ้านะคะถ้าตัว l g l a s s เนี่ยจะเป็นแก้วใช่ไหมคะอันนี้ g r grass grass คือหญ้านะคะอเท้าเปล่าบนหญ้า while listening to our favorite song wow นะคะ wow มันจะไม่ใช่ Why นะคะ wow wow ก็คือระหว่างที่ listening to listening listening แปลว่าฟังใช่ไหมคะ listening listening นะคะ listening to our favorite song อันนี้อ่าน our นะคะแต่พูดไวๆ our our ก็พอค่ะนะคะ our listening to our favorite song เคล็ดลับของครูนะคะอ่าน our เ,เลยค่ะ while listening to our favorite song คนไทยชอบอ่าน favorite นะคะเหมือน e เ e t t a b l e อย่าเนี้ยนะคะไม่ใช่นะคะเราต้องอ่านให้เป็นสามพยางสองพยางพอนะคะ แฟบริดแฟบแล้วก็ริดเลยนะคะแฟบริด listening to our favorite song นะ,ะ listening to our favorite song favorite แปลว่าโปรดปรานใช่ไหมคะ o องก็คือเพลงเท้าเปล่าอยู่บนหญ้าในขณะที่ฟังเพลงโปรดของสองเรานะคะ when you said you looked t m e s e s I whisper underneath my breath. นะ when you said, when you said เมื่อคุณพูดว่า you looked a mess. คุณดูยุ่งเหยิงคือคุณดูไม่ดีเลยนะคะดูกระเซงกระเซิงดูไม่สวยอะไรเงี้ยค่ะตอนที่คุณพูดว่าคุณไม่สวยอะ่ะ I whisper underneath my breath. whisper ว่ากระซิบนะคะฉันก็กระซิบเบาๆนะคะ กระสิบเบาๆแบบ my breath คืออ่าลมหายใจเบาๆแบบนี้ค่ะ so, กระซิบแบบนี้นะคะกระซิบแบบนี้ I whisper underneath my breath นะคะ I whisper underneath my breath ฉันก็กระซิบกับเธอว่า but you heard it heard แปลว่าได้ยินนะคะถึงกระซิบเบาๆแบบนี้นะคะแต่คุณก็ได้ยินนี่ darling ที่รัก you look perfect tonight ว่าคุณนะ่ะดูเพอร์เฟกสมบูรณ์แบบในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะเมื่อคุณพูดว่าคุณดูไม่สวยเลยนะแต่คุณก็ยังได้ยินนะถึงกระซิบเบาเนี่ยที่รักว่าคุณนะ่ะดูสมบูรณ์แบบที่สุดดูสวยที่สุดสำหรับฉันเลยนะในคืนนี้อีกครั้งค่ะ when you said you looked a mess I w h i s p e r underneath my breath but you heard it darling you look Perfect tonight เอาอันนี้ก่อนนะคะ When you said แล้วก็หยุด You looked to mess ให้อ่านชะนะ Look look เติม ed จะออกเสียงเป็น look ถึนะ,ะ Look ed. แล้วก็เหมือนเดิมเสียงถึมันมีตัว a นะคะซึ่งเป็นสระ a e i o u ให้ดึงเสียงข้างหน้ามาเอาตัวทอทหารมาก็จะเป็นฉะใช่ไหมคะ Look to m m m s อีกครั้งค่ะ when you said you looked a mess นะ I whisper อันนี้ทุกคนอ่านได้คนะ whisper แปลว่ากระซิบนะคะ underneath นะ u n d e r ทุกคนอ่านได้แปลว่าใต้ใช่ไหมคะ underneath I whisper underneath my breath breath นะ breath แปลว่าลมหายใจค่ะ breath จะมีเสียงตัว th, th ที่ไทยะ ตอนท้ายนะคะ my breath นะคะ my breath ลมหายใจ when you said you looked a mess I w h i s p e r underneath my breath but you heard it but you อย่างที่บอกนะคะเพลงฝรั่งส่วนใหญ่ you จะออกเสียงเป็นชูนะคะ but you heard it heard นะคะ heard heard นี่สระีคุณนะคะ but เยอนะคะ but you heard it but you heard it true ใช่ไหม but you heard it darling you darling เราค่อยอยู่นะจบตรงนี้ darling you ที่รักคุณ looked perfect tonight นะ l o o k perfect tonight เสียงท้ายเยอะมากเลยค่ะสนุกเลยอันนี้ look นะตัว okay, k look Perfect to, to, Tonight เป็นเพลงที่เหมาะกับการฝึกภาษาอังกฤษมากๆเลยค่ะก็เอาหลักๆไป3ท่อนนี้ก่อนนะคะแล้วท่อนที่เหลือเนี่ยก็จะคล้ายๆกันค่ะเปลี่ยนคำนิดหน่อยนะคะลองมาร้องกัน1รอบค่ะ I found a love for me Oh darling just dive right in And follow my lead Well I found a girl beautiful and sweet oh i never knew you were the someone waiting for me cause we were just kids when we fell in love not knowing what it was i will not give you up this time but darling just kiss me slow your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass while listening to our favorite song when you said you looked a mess. I whisper underneath my breath but you heard it darling you look perfect tonight จบไปแล้วสำหรับเพลง perfect นะคะก็คือเธอเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วสำหรับฉันก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องคูด,ด้วยนะคะ